การให้อภัยคนอื่น เท่ากับการให้อภัยตัวเอง คุณรู้หรือไม่คะว่า การที่เราให้อภัยคนอื่นเนี่ย เท่ากับเราให้อภัยตัวเอง เท่ากับเราปลดปล่อยให้ตัวเองเนี่ยเป็นอิสระ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่า ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดอะ ทำไมฉันต้องให้อภัยตัวเองด้วย เพราะการที่เราโกรธใครบางคน การที่เราเครียดแค้นใครบางคน หรือเรารู้สึกไม่ดีกับใครบางคน คนที่ทุกข์มากที่สุด นั่นคือตัวเราเองค่ะ ไม่ใช่เขา เห็นภาพไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราแบบว่าเฮ้ย จะปล่อยอารมณ์ตรงเนี้ย หรือคลายในสภาวะที่ทุกข์ออกไปได้อะ เราต้องให้อภัยคนคนนั้นได้ เราต้องให้อภัยกับเรื่องนั้นได้ ถ้าเกิดว่าเราให้อภัยกับเรื่องนั้นได้ แปลว่าเราปลดปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระ เราจะไม่ทุกข์กับเรื่องนี้เลยค่ะ อยากให้วันนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ย ตระหนักรู้ในเรื่องของการให้อภัยให้มาก เพราะทุกวันนี้คนจะเจอสภาวะทุกข์ ในเรื่องของความเจ็บปวดกับอะไรบางอย่าง กับคนกระทำกับเราบางอย่าง เช่น คู่รักเราอะค่ะ เขาอาจจะแบบเฮ้ยเผลอไปนอกใจ หรืออาจจะทำอะไรที่ไม่ถูกใจเราอะ แล้วเราแบบโกรธอะ เราแค้น พอเวลาที่เราโกรธอะค่ะ เราลองนึกกลับไปเรื่องนั้น กี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ย เราก็ยังรู้สึกเจ็บปวดอยู่ ถูกต้องไหมคะ คุณปฏิเสธไม่ได้เลย เพราะว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ บางคนเก็บเรื่องราวในอดีตเนี่ย มาเป็นแบบ 5 ปี 10 ปี บางคน 20 ปีเลย ยังโกรธกับเรื่องนั้นอยู่เลย แต่ถามว่าคนที่เขากระทำกับคุณน่ะ เขาจดจำเรื่องนั้นไหม เขาอาจจะลืมไปแล้ว มันนานแล้วอะ ฉันไม่ได้จำแล้ว หรือคนที่เขาแบบทำให้เรารู้สึกไม่ดีอะ พอเขาทำเสร็จเขาไม่ได้มานั่งคิดด้วยซ้ำว่าแบบเราจะรู้สึกดีไหม หรือเราจะโกรธไหม เราจะโกรธหรือไม่โกรธมันก็เป็นเรื่องของคุณอย่างเงี้ย คุณเข้าใจฟีลอารมณ์นี้ไหม เขาอาจจะไม่ได้คิด เขาอาจจะไม่ได้แบบรู้สึกไปกับคุณ แต่คนที่รู้สึกคือใครล่ะ คือคุณถูกต้องไหม พอเวลาที่คุณโกรธอ่ะ คุณรู้สึก พอคุณรู้สึกแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อหลังจากนั้น คุณก็ทุกข์ค่ะ เนี่ยแหละ การที่คุณไม่ได้ตระหนักรู้เกี่ยวกับการให้อภัย เท่ากับว่าคุณขังตัวเองไว้ในสภาวะอารมณ์ที่มันทุกข์ คุณขังใจตัวเองไว้กับสภาวะอารมณ์ที่มันเจ็บปวดค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณให้อภัยกับเรื่องนั้นได้ เมื่อไหร่ที่คุณ ให้อภัยคนอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นคนรัก ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือใครก็แล้วแต่บนโลกใบนี้ ที่คุณรู้สึกโกรธ คุณรู้สึกเกลียด คุณรู้สึกไม่ดี ที่เขามาทำบางอย่างให้คุณ ถ้าคุณอภัยได้ คุณหายโกรธได้ คุณก็จะมีความสุขค่ะ คุณก็จะไม่ทุกข์ค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณ อภัยไม่ได้อะ ฉันไม่ชอบเลยคนที่แบบหักหลังฉันน่ะ ฉันไม่ชอบเลยสามีที่แอบนอกใจฉันน่ะ ฉันไม่ชอบเลย ที่แบบเธอว่าฉันน่ะ เธอทำให้ฉันโกรธอะ คุณก็ทุกข์ค่ะ นั่นแปลว่าคุณไม่ตระหนักรู้เกี่ยวกับการให้อภัย มันเลยทำให้คุณเนี่ย จมกองทุกข์ กี่ปีแล้วล่ะ ที่คุณอยู่กับความทุกข์นั้นน่ะ กี่เดือนแล้วล่ะ ที่คุณรู้สึกว่าเรื่องราวมันผ่านไปนานมากแล้ว แต่คุณก็ยังทุกข์กับเรื่องนี้อยู่ และใครล่ะ ที่ทำให้คุณทุกข์ เขา หรือคุณ บางคนที่ไม่ตระหนักรู้เขาจะตอบว่าก็เขาไงที่ทำให้ฉันทุกข์ คุณมองเรื่องนี้ดีๆนะคะ ครูจะขยี้ให้คุณฟังแบบนี้นะคะ ความทุกข์ เกิดมาจากไหนคะ เกิดมาจาก ความคิดค่ะ แน่นอนแหละ ก่อนที่มันจะเกิดความคิด มันต้องเกิดสถานการณ์บางอย่างขึ้นมาก่อน เกิดเรื่องราวบางอย่างขึ้นมาก่อน ถูกต้องไหมคะ พอเวลาที่มันเกิดเรื่องราว กับเราบางอย่างที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันไม่แฮปปี้อ่ะ ฉันรู้สึกว่า ฉันไม่พอใจอ่ะ ฉันโกรธอ่ะ มันเกิดอะไรต่อหลังจากนั้น ความคิดทำงานทันที ต้องบอกว่าความคิดเนี่ย มันทำงานได้ไวมาก พอเวลาที่ความคิดทำงานความรู้สึกตามมาเลย คุณคิดอะไร คุณจะรู้สึกแบบนั้นค่ะ พอเวลาที่คุณโกรธ คุณทุกข์ แล้วความคิดทำงาน ความคิดเนี่ยมันจะเกิดการปรุงแต่ง จากที่คุณรู้สึกแค่โกรธนะ พอเวลาที่ความคิดทำงานเมื่อไหร่เสร็จปุ๊บ คุณจะโกรธมากแบบทวีคูณขึ้นมาเลย ด้วยประสบการณ์ของคุณ ด้วยอะไรที่คุณเคยผ่านมาแล้วมันเจอเรื่องราวที่แบบมันคล้ายๆกันอะ ความคิดมันก็ปรุงแต่งไปเรื่อย ยิ่งปรุงแต่งมากขึ้น คุณก็ยิ่งโกรธมากขึ้น พอเวลาที่คุณโกรธมากขึ้น คุณก็จะฝังใจอะ เหมือนคุณปลูกฝังเมล็ดพันธุ์ของการโกรธหรือการไม่ให้อภัยของคุณไว้อะ ปลูกฝังจนมันแบบเติบโตอะ จนรากมันแข็งอะ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณถอนมันไม่ได้อะ แต่ถ้าวันนี้ คุณให้อภัยคนอื่นได้อะ คุณจะถอนมันได้ง่ายเลย แล้วคุณนะคะ จะหลุดจากสภาวะความทุกข์ทันทีค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณให้อภัยคนอื่นได้ คุณจะหลุดจากสภาวะความทุกข์ทันทีค่ะ เท่ากับว่าคุณให้อภัยตัวเองแล้ว สามารถปลดปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระได้แล้วค่ะ วันนี้นะคะสำหรับใครที่ยังทุกข์อยู่ ยังรู้สึกว่าเฮ้ย คุณไม่สามารถให้อภัยคนอื่นได้ ครูอยากให้คุณตระหนักคิดในเรื่องนี้ให้มากๆ ถ้าคุณให้อภัยคนอื่นไม่ได้ เท่ากับว่าคุณขังตัวเองไว้กับความทุกข์ และคนที่ทุกข์มากที่สุดคือมันไม่ใช่เขา แต่มันเป็นคุณค่ะ คนอื่นนะคะ เข้ามาสร้างสถานการณ์หรือเรื่องราวบางอย่าง ทำให้เราเกิดความรู้สึก ทำให้เราคิด แต่เราจะทุกข์หรือเราไม่ทุกข์ มันไม่ได้เกิดที่เขาค่ะ มันเกิดที่เราค่ะ เพราะความทุกข์มันมาจากความคิดค่ะ เมื่อไหร่ที่เราให้อภัยได้ เราคิดว่าเฮ้ย คือเรื่องราวของสถานการณ์บางอย่างอะ มันอยู่ที่ว่าเราให้คุณค่ากับเรื่องราวนั้นแบบไหน ถ้าคุณให้คุณค่าของเรื่องราวนั้นที่มันเกิดขึ้น เป็นสภาวะลบ นั่นคือคุณจะอภัยให้ไม่ได้ ฉันอัตราตัวตนเยอะอะ เป็นตัวเองสูงอะ ฉันโกรธอะ ฉันไม่พอใจอะ คุณก็ทุกข์ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณให้เรื่องราวนั้น ให้คุณค่ากับเรื่องราวนั้นนะคะ ไปในทิศทางที่มันเป็นบวก ถ้าคุณเรียนรู้ได้ว่า ทุกคนบนโลกใบนี้ แม้กระทั่งตัวเราเองก็ตามแต่เนี่ย ก็สามารถผิดพลาดได้ โอเค ฉันให้อภัยเธอได้ ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจหรอก คุณเรียนรู้ที่จะให้อภัยคนได้นะคะ คุณก็จะไม่ทุกข์ค่ะ คุณก็จะสามารถมีความสุขขึ้นได้นะคะ วันนี้นะคะครูอุ๊ที่ปรึกษาปัญหาความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็มาให้มุมมองกันดีๆอีกแล้วนะคะสำหรับคู่รักคู่ไหนนะคะ ที่กำลังแบบเฮ้ยโกรธสามีอยู่ หรือทุกข์กับเรื่องนี้กับสามีแบบมาเป็นเวลานานมากแล้วอะแล้วมีความเครียดแค้นในใจใช้ชีวิตคู่แบบมันไม่มีความสุขเลย หรือว่าคุณใช้ชีวิตในปัจจุบันของคุณไม่ใช่เฉพาะแฟนหรอกหรือในครอบครัวหรือกับตัวชีวิตคุณเองเนี่ย นะคะ คุณก็แค่เปลี่ยนมุมมองความคิดใหม่เปลี่ยนทัศนคติใหม่ให้อภัยคนอื่นไปเลยแบบ 100% เมื่อไหร่ที่คุณให้อภัยคนอื่นได้ คุณจะไม่ตกเป็นทาสของความทุกข์นั้นเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตัวครูเองก็มาให้แง่มุมความคิดกันดีๆอีกแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ คุณสามารถแชร์ออกไป ให้คนอื่นเนี่ยได้รับข้อมูลดีๆ เหมือนคุณด้วย คนที่เขาทุกข์อยู่เนี่ยหรือเขาแบบ เหมือน เขาเรียกว่าเส้นผมบังภูเขาอะเหมือนเขาไม่รู้ว่าเขาต้องกลับไปแก้ที่ไหนอะนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาได้มาฟังคลิปเนี้ยเขาต้องรู้แล้วเฮ้ยเขาต้องกลับไปแก้ที่แบบความคิดฉันนะ เปลี่ยนทัศนคติใหม่นะ โอเคฉันหลุดเลย คุณก็ได้บุญด้วยนะคะ แชร์ให้คนที่เขาเนี่ย เจอสภาวะความทุกข์อยู่ ให้เขาได้รับรู้ข้อมูลนี้ด้วยนะคะทำให้เขาและเราเนี่ยได้เติบโตไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้ตัวครูเองต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ